ครับเดี๋ยว เราจะไปขึ้น skywalk กันนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าวังพญานาคจะเลี้ยวขวา skywalk เลี้ยวซ้ายเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้น skywalk กันเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้เราไป ทางวังพญานาคมาแล้ว โอเค ครับเราเลี้ยวซ้าย ทางขึ้นก็ เป็นบันไดนะ ทางค่อนข้างดีอยู่ ครับเดินขึ้นไปก็ เดี๋ยวเราจะถ่าย ทางขึ้นให้ดูเป็นระยะนะ อันนี้มีป้ายแบบ บอกไปเลยนะครับ ทางวัดไม่ได้มีการเรี่ยไรนะ โอ้แล้วดูตรงนู้น ไม่แน่ใจว่าเป็นช่องถ้ำหรือเป็นอะไร มีบันไดขึ้นไปแล้วเป็นช่องเล็กๆ อาจจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคิดว่า อันนู้นนะ นู่นนะครับ แต่ว่าเราคงไม่ขึ้นไปดูนะ เป้าหมายของเราคือ skywalk แล้ว นะครับก็จะมีทางเลียบไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวให้ดูเป็นระยะแล้วกันนะ นู่นนะครับยังมี ตอนนี้เราเหมือนกับทางเดินเขาทำไว้เรียบๆเขามานะ แล้วก็ นู่นครับเป็นบันไดขึ้นไป โอเค เมื่อกี้จากด้านล่างก็เห็น วันนี้วันเสาร์นะ ก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเหมือนกันนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะมากมาย อาจจะบางส่วนก็ไม่รู้ด้วยแหละ ว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ก็ได้ทั้งเข้าถ้ำแล้วก็ ขึ้น skywalk บนเขานะ ก็ ตอนนี้ เริ่มไต่ระดับขึ้นไป โอ้เริ่มมองเห็นแล้ว นู่นนะครับ มองตามเหล็กราวขึ้นไปเลย ไต่ระดับ ทางขึ้นก็จะชันนิดนึง เริ่มเหนื่อยอ่ะ <laughs> อันนี้น่าจะยังไม่ได้ครึ่งอ่ะดูแล้ว
ก่อนแก่ออนทัวร์ครับ เริ่มแก่แล้ว
อ๋อแต่เขามีที่ให้นั่งพักนะ เป็นระยะ
ใบไม้
นี่ชมวิว เฮ้ย มีถ้ำทะลุด้วย ไปถ้ำทะลุก่อนไหม รอยพระพุทธบาท skywalk ถ้ำทะลุ ขวามือ เดี๋ยวนะ ให้เขาดูป้ายหน่อย นี่นะครับ รอยพระพุทธบาทให้ไปซ้ายนะครับ ถ้ำทะลุ ถ้ำสิงห์บัญชร ไปด้านขวาเดี๋ยว ตัดสินใจก่อน โอ้ย เหนื่อย จะเอาไง skywalk แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บหรือว่า skywalk ไปด้านบนนะ อันนู้นไปถ้ำทะลุ ก็เดี๋ยว ลงมาถ้ายังไหวอยู่ก็ไปถ้ำทะลุนะ ตอนนี้เราขึ้น skywalk ก่อนครับ โอ้เหนื่อยใช้ได้ ทางเขาจะไต่ระดับเป็นช่วงๆนะ อันนี้ขึ้นมาแบบชันๆเมื่อกี้นี้ แล้วก็ ตอนนี้มาเดินแบบทางเรียบๆ แต่ว่าดูข้างหน้าน่าจะมีการไต่ขึ้นอีกแล้ว เหนื่อยใช้ได้ โน่นไต่ขึ้นจริงๆ เห็นข้างหน้าแล้ว เห็นบันไดข้างหน้าแล้ว ไต่ไปอีกไม่รู้ว่า อีกไกลเปล่ากว่าจะถึง เพราะเขาไม่ได้บอกระยะเนาะ ก็ได้แต่เดาว่า ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ตรงนี้ เห็นแล้วครับ อยู่ด้านบนนี่เอง ใกล้ถึงแล้ว แต่ว่าตรงนี้จะชันที่สุด ใกล้แล้วใกล้แล้ว เห็น skywalk อยู่ด้านบน ไม่รู้จะกล้าขึ้นมานะ นู่นนู่น skywalk อยู่ข้างบนนู่นเลย โอเค เดี๋ยวตามขึ้นมากัน ครั้งละไม่เกิน5 คนนะ นู่นครับ skywalk ถึงแล้ว มาแล้วครับ โอ้ นู่นนะครับ วิวอลังการ skywalk วัดเขาสิงโต โอ้
ทับลานครับ
วิว180 องศา เดี๋ยวไปดูด้านบน อันนี้เป็นจุดสูงสุดแล้ว โอ้ด้านนี้เป็นเหวเลยนะ นี่ครับ ลึกมาก
ต้นตะบองเพชร
โอ้ อันนี้คือ เป็นจุดยอดเขาที่สูงที่สุด ในเขาลูกนี้นะ แล้วตรงนี้คือ skywalk จำกัดนะครับ ไม่ให้เกิน5 คนเพราะว่า อาจจะเรื่องของความปลอดภัย skywalk วัดเขาสิงโตนะครับ ที่สระแก้ว อันนี้น่าจะเป็น เทือกเขาทับลานนะ ยาวเลย ส่วนด้านนี้ ก็ไป ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองประมาณนี้ โอ้ โอ้ ตรงนี้เสียวนะ ดูด้านล่างนี่ นะครับ โอ้ ด้านล่างเป็นหน้าผานะ เป็นผาหิน นี่ครับ โอ้ เสียว นู่นอาคารอยู่ด้านล่าง โบสถ์อยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นยอดเขาที่ น่าจะมีถ้ำนะ ครับ อันนี้ โอ้ ขาสั่น ขาสั่นเหมือนกันนะ โอ้ โอ้ สุดๆ ว